สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆชาว YouTube วันนี้น้องโมนาได้รับแจ็คพอต <laughs> เพื่อนๆ วันนี้น้องโมนาจะมาเล่าประสบการณ์และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร้อนๆ สดๆร้อนๆ ขออภัยด้วยที่พูดติดๆขัดๆ ครั้งแรกก็เลยมีความรู้สึกที่ตื่นเต้นกับการเจอปัญหาตัวนี้ มา ก่อนอื่น ขอกำลังใจนะคะ ขอกำลังใจหน่อย อย่าเพิ่งว่า อย่าเพิ่งดุ อย่าเพิ่งด่ากันเด้อ ขอกำลังใจหน่อย มา น้องโมนาจะเล่าให้ฟัง วันนี้น้องโมนาได้รับอีเมลจากพี่ยู จากพี่ยูตั้งแต่เมื่อวาน แต่น้องโมนาเพิ่งเปิดวันนี้เนาะ จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องว่าน้องโมนาได้เจออะไร ขอความรู้จากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ถ้ารู้ช่วยแจ้งและก็ช่วยน้องแก้ไขว่าน้องต้องทำยังไงดี เหตุการณ์ที่หนึ่ง น้องได้รับอีเมลจากพี่ YouTube อ่ะ ให้ดูเลยนะคะ น้องลบแล้ว น้องลบ เขาเรียกว่าอะไร ลบชื่อ น้องจะเล่าให้ฟังว่าน้องได้รับอีเมลจากพี่ YouTube น้องได้ลบชื่อที่เสี่ยงแล้ว แต่น้องจะอ่านให้ฟังเลยนะคะว่าเขาเขียนมายังไงมั่งเนาะ เขาเขียนมายังไงมั่งเนาะ ถึงคุณ นี่ดูเลย ให้ดูเลย ร้องเรียนการละเมิด ถึงโมนาพาแซ่บอะนะ ร้องเรียนการละเมิดสิทธิวิดีโอของคุณถูกบล็อก อ่ะ อ่านต่อนะคะ สวัสดีคุณโมนาพาแซ่บเจ้าของลิขสิทธิ์ Content ID และได้อ้างสิทธิ์เนื้อหาบางส่วนในวิดีโอของคุณ ด้วยเหตุนี้วิดีโอจึงถูกบล็อกและเล่นบน YouTube ไม่ได้อีกต่อไป นี่ไม่ใช่ประกาศเตือนเรื่องลิขสิทธิ์ และจะไม่ส่งผลต่อสถานะบัญชี ชื่อวิดีโอ เนื้อหาลิขสิทธิ์ อันนี้ชื่อวิดีโออ่ะเป็นเรื่องฟุตบอล น้องบอกได้เลยว่าชื่อวิดีโออันนี้เป็นเรื่องฟุตบอล เนื้อหาลิขสิทธิ์ก็วิดีโอเมื่อวานเนี้ยที่น้องอัพลงอ่ะ เมื่อวานนี้วันที่ 30 น้องดูฟุตบอลแล้วน้องอัพลงเลย เออ พออัพลงเลยมันก็มีลิขสิทธิ์อ้างมา พอลิขสิทธิ์อ้างมาพี่ยูเขาก็แจ้งน้องโมนามาเลยนะ ว่าเป็นอย่างนี้ เหตุใด เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ หัวข้อเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ วิดีโอของคุณ เนื้อหาที่ 1 วิดีโอของคุณมีเนื้อหาที่มีลิขสิทธิ์ เจ้าของลิขสิทธิ์สามารถเลือกบล็อกวิดีโอ YouTube ที่มีเนื้อหาของเขาได้ แล้วก็ต่อมา หากการร้องเรียนการละเมิดลิขสิทธิ์นี้ถูกต้อง คุณไม่ต้อง มีช้อยให้เราเลือกนะ คุณไม่ต้องดำเนินการใดๆ หรือไม่ต้องลบวิดีโอ เขาก็มีแนะนำวิธีมา วิธีเลิกบล็อกวิดีโอ หากปัญหา หัวข้อที่ 1 หากปัญหาและเจ้าของลิขสิทธิ์หรือระบบการตัดสินผิดพลาด คุณก็เข้าสู่กระบวนการโต้แย้งอย่างไรก็ตาม โปรดใช้กระบวนการนี้เฉพาะกรณีที่มั่นใจว่าลิขสิทธิ์ใช้เนื้อหาทั้งหมดในวิดีโอของคุณ ดูข้อมูลเพิ่มเติม คุณยังนำเนื้อหาที่มีการอ้างอิงออกโดยใช้เครื่องมือตัดต่อสตูดิโอ YouTube Studio ได้ด้วย แนะนำนะคะ พี่ๆคนไหนที่รู้หรือเพื่อนๆคนไหนที่รู้ช่วยเขียนคอมเมนต์บอกน้องโมนาหน่อยว่าน้องโมนาต้องทำยังไง ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้า ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่เป็นเพื่อนใหม่ว่าเราอย่าทำคลิปวิดีโอที่มีสติกเกอร์หรือมีรูปสัญลักษณ์ของทีมฟุตบอลใดฟุตบอลหนึ่งมันจะทำให้ถูกละเมิดถูกร้องเรียนเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูน้องโมนาเป็นตัวอย่างว่าจะไม่ทำอีกแล้ว ขอคำปรึกษาและคำแนะนำด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ โมนาพาแซ่บ บายโมนา จะร้องไห้แล้ว จะร้องไห้แล้ว เจออันนี้ขึ้นมาครั้งแรกตกกระจายค่ะ ช่วยโมนาด้วย สวัสดีค่ะ